ตอนตี 3กว่า แม่ลุกขึ้นมา จัดระเบียบนอนให้ นี่คือ ตื่นแล้วล่ะแต่ไม่ลุก ตื่นแล้วแต่ไม่ลุกอันนี้แม่เหน็บไม่ให้ตอนตี 3กว่าก็คิดว่าหลบฝนไม่ฉี่ไม่อึแล้วแม่อ้อมก็เลยไม่ได้ ก็เลยปิดแล้วก็ไม่เหน็บด้วยแล้วก็เหน็บไว้ นี่ผ้าผ่อนหลุดลุ่ยไปขี้เกียจด้วย มีเสียง บิดขี้เกียจแล้วมีเสียงแล้วทำไมไม่ห่มผ้าไว้ล่ะ แม่จับห่มผ้าไว้ให้แล้วทำไมไม่ห่มหาหลบฝน เป็นไงคะที่นอนที่หลับที่นอน แม่ห่มให้ก็ถีบไปถีบมาดิ้น เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวดูดิกินข้าวรีบลุกเลยแหละ ไงคะ ผ้ามี2ผืน เมื่อคืนสบายอยู่ ยุงก็ไม่กัดด้วยเมื่อคืน แม่มีแผนของแม่ทำให้หลบฝนไม่โดนยุงกัดแล้ว วิ่งได้ค่ะเมื่อคืนนี้แม่อ้อมได้ยินเสียงกระพรวนวิ่งดุ๊กดุ๊กดุ๊กเข้ามา คือประมาณ5 ทุ่มแล้ว5 ทุ่มแล้ว อึไว้กองเบ้อเร่อเลยแม่ก็สบายใจหน่อยโล่งใจว่าอึแล้ว ก็ลงมาล้างอึให้ วิ่งวิ่งได้ แต่ฟอร์มเยอะ งูเงี้ยขี้ตายอยู่ จากหมาจรมาเป็นคุณชาย ได้ยินเสียงแม่เทก็แก๊กก็แก๊กสะบัดหัวเลย เตรียมลุก ไม่ต้องถอนหายใจลุกมา ดู ไม่ต้องไม่เกยแม่ไม่เกยหลบฝนแม่ไม่เกย แม่ไม่เกยลุกมาเลย ดู จากที่นอน <laughs> งงเงียขี้ตาลุกมา ปิดขี้เกียจด้วย กินข้าว แม่ต้องถอย กินเสร็จนอนต่อค่ะดูนอน กินเสร็จแล้ว ฉี่อึแล้วไปนอนต่อค่ะดู สบายไหม